สวัสดีครับผมพบพ้อกับบ่าวพันธุ์พื้นเมืองอีกแล้วครับ วันนี้อยู่ที่วังสะพุงครับผมมื้อนี้จะกินก้อยเนื้อเลยมาซื้อเนื้ออยู่เขียงเลยครับผม เขียงเก่า เพื่อนพามาซื้อโอ้เนื้องามๆเลยโอ้ยเสียดายเนาะครับเนาะไส้อ่อนหมดว่าจะเฮ็ดแจ่วไส้ครับอืมโอ้เพื่อนกินกินแค่สามสี่คนเองซื้อแปดร้อยพุ่นครับเนี่ยโอ
อร่อยเลย
้ อืมสุดยอดเลย
ต้อนรับหมู่พวกต้อนรับเพื่อน
อืม อืมคักขนาด
อืม
แม่นดีกินบ่บ่เกินสองโลดอกต้นสองขีด
เออนี่เด้แม่นบ่
อืม
มามามา
นี่ครับได้บอกโอ้ใส่
โอ้นี่เด้ใส่อ่อนไหมนี่ครับ ได้ไหม
มันได้อยู่แต่มันไม่อ่อนนะ
อืม
เอานะนั่นนั่น
อืม
โอเค
อืมโอ้นี่ครับ เป็นตู้ดีๆ
โอ้แถมดีนี่
อืมโอ้แถมของดีของแท้ให้ด้วยขอบขอบคุณหลายๆครับอืม
ข้าวต้มมาแกครับ
ไปคอกวัวเมื่อกี้จ้า
อ๋อครับผม
อืม
มีอีกบ้าล่ะมันต้องมีเรื่องไหมแต่เป็นไส้ไอ้นี่แล้วเดี๋ยว
ไม่เป็นไรครับพอแล้ว
ไส้อ่อนไปหมดแล้วจ้า
ครับ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับผมอืม
ไปเพื่อน
อืมครับโอ้ยเนื้องามๆครับผมเนี่ยเนื้อสัน
คัก
นี่ครับ
เนื้อฉันเนื้อสัน
เนื้อสันนี่เนื้อคนอื่น
อืม
อืม
เดี๋ยวขออนุญาตปาดเราสิย่าง
อืม
ครับเชิญปาดครับ
สุกๆจักหน่อย
อืม
เอาเนื้อสันเลยถ้าก้อย
อืม
จะก้อยปะ
อืมก้อยสิ
บ่
จุก็ได้ตั่ว
จุ
จุนะจุก็อิ่มแล้ว
เนี่ยงามป่ะ
งามคักอ้าย
งามงามงาม
ขนาดไป ถ้าไปเศร้ากว่านี้สิสิคักแล้วเนาะใส่วะ
อืม นี่ก็สุดยอดเลยอะ
ได้การแล้วครับนี่นี่ครับ
อืม
ต้องให้เซฟใหม่ครับผมแจ่วใส่ <laughs> สุดยอด
ครับผม เซฟน้ำบ่อาบครับ
อืมไม่
ผู้ใด
หนาวปานนี้พี่ครับเพิ่นให้พกบีมาเต็มอีหลีเลยวะ
แถมด้วยน่ะ
อืม
นี่เดี๋ยวใส่อ่อน เออ นั่นแหละเพื่อน
อืม
สมหรือบ่สมเนาะ
โอ้ยเพิ่นให้พุ่นน่ะก็ได้พวงครับผม
ก็ต้องไปต้องต้องต้องเอาหม้อน้อยมาเนี่ยหม้อหม้อน้อยมาใส่อั่นอันนี้ต้องอุ่นครับ
อืม
เพราะว่ามันมันมันเราบ่ได้มั่นใจเนาะว่าเขียงใดเป็นเขียงใดเราต้องต้องอุ่น
อืม
เขียงของเราบ่ต้องอุ่นครับเพราะเรามั่นใจ นี่คือ
นี่เป็นนโยบายของเซฟบ่
นโยบายเชฟ
<laughs> ตับอาจจะได้หน่อยจักหน่อยครับผม เพิ่นให้เบิดเลยเด้อนี่ เพราะว่าเขียง เขียงของขาประจำเขียงประจำของเพื่อนครับผม ของเพื่อนผมเนี่ย
อ่ะมันขึ้นเหล่าคนใหญ่ดีบ่
เหลือไปว่าเงิน
บ่มีดิ
มีอย่างนี้เอาไว้ก็ครับ
เอาตัวไปเบิ่ง
โอ้ ได้คักแต่ว่าเนาะ
พอพอพอ
ครับเอาอุ่นจักหน้อย ครับเนื้องามอีหลี นะ ย่างใส่น้ำพร้อม
นี่ จัดไป บางๆ
อืม
ว่าเป็นหยังผมบูอยู่แล้ว
อืม
<laughs> แตกเลยแตกแล้ว
นะ
โอ้นี่ครับแจ่ว
เออ
อันนี้ตะไคร้แล้วก็ไส้
ผมไปล็อก
อืม
ละ
แล้วก็
ที่เรียนอ่ะ
หอมเดี๋ยวไปเอาเครื่องมากัน
อืม นี่แหล้วเพิ่นให้
อืม
เอาให้มาเบิดเลยครับ <laughs> ดี
เกี่ยวเหล่าเพิ่นได้นี่
นี่แก้วเราเขา
ไปอุตรดิตถ์สุ
ข้าวคั่วแล้วก็ชูรส แล้วก็พริก
ซุ่มนี่เลยก็เลยมาแวะหาไอ้ใจ
อ่าแล้วก็ต้นหอม
แมนตะล่อนตะล่อน
อันนี้ใบมะกรูด
มาสอบไอ้บ้ากับมาส่งน้องเดียวไป
เอาให้หมด
กะให้ไปอยู่เวฟนึง ครับไปแล้วเพิ่นไปทำงานถ้าไอเดียใครว่าได้ไป
อ่า เนื้อเราสวยๆเนาะเนื้องามไหมเนาะ
อย่างงามครับ
เป็นใครวัดใหญ่ยังก็
ตับได้หลายด้วยเนาะ
ยศหามือพุ่น
ตับ
ว่าได้ไปโรงเรียนเป็นอาทิตย์เลย
ตับต่อพร้อม อันนี้ เนื้อสันเบาๆ
เออ
บ๊วยเพิ่นจัดให้เลย
เนื้อสันสวยงามเลยโอ้ งามเนาะ ผ้าคีริ้ว
อืม
อันนี้คันเทน่ามันรู้สึกว่ามันขาดแล้ว <laughs> คันเทน่าขาด
มันมันสวยแล้ว
พกดีพกดี พกดีแล้วก็เลือดเนาะ
ช่องบ่
อืม
แต่ว่าเพียเฮาบ่ได้ไปซื้อเองบ่มั่นใจก็เลยต้อง
ผมช่อง
อืมเอาแบบ
ลวก
อนามัยนิดนึง
อนามัยนิดนึงทำความร้อน อ่า
บุ้ยครับ
ของดีๆเอาขี้มาใส่เนาะ
ไว้เดี๋ยว
อ่า ขี้ล้วนๆเบาจะได้ชิมเลย อ่า
ได้แค่เขาเล่นเสา เลิกไว
เหนียวปะ
โอ้เริ่มเหนียวแล้วครับ
แต่ว่า
อืม
เป็นไหน
<laughs>
นัว
แซ่บเนาะ
แซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บอีหลี Very good
ในการเว้ยเดี๋ยวซอยเนื้อ จุยเลย คุยเลยบาทที่นี่
แซ่บ
ครับเว้ย โอ้ยมาครับมาเดี๋ยวเอาซอยจุเลยบาทที่นี่ อืม
มาสิช่วยให้
อยู่นี่เดียว
อืมนี่ครับ
แม่น
ย่างแบบ
อืม
มีเดียมแร อืมนั่นแหละ ไอ้สินมาซีเมืองเนี้ยนั่น
โอ้แก้วว่าท่านเลี้ยวอยู่เนาะ
เดียวแต่เนี้ยนั่น
เดี๋ยวแล้ว
เนี่ย
อืม คุยใส่น้ำพร้อมนี่ครับ
แม่นบ่
อืม
อืม
น้ำพระราชทาน
อืม อืม
นี่
คุยใส่น้ำพร้อม
คุยใส่ไว้
อืม
จัดไปครับผม
อืม
อืม อืม ตรงนี้ตอนสองนะ
แก้ว
เจ้าโคตรแซ่บเลย
แก้วมันแก้วแซ่บห่วย
ข้าง
มาครับมา
ใส่ห่อขี้เพี้ยนี่แซ่บ
มาซิมครับมาซิม
อืมอืมหาหิมกัน
เอ้ย
เอา
อืม
ส่องจักบาทกันแล้วมื้อนี้
อืมนะ
อืมอ่าบ่าวพันธุ์พื้นเมืองเด้อ
คนรอคนรอ
อืม
ฮัลโหลครับไก่เมืองเลย
อืม
เนื้อ
อืม
อืม
เมืองเลย
อืม
ครับ
อะไรครับ
เมืองเลยเมืองเลย
อืม โอ้นี่ฟังเสียงสับเสียงอันนี้เป็นแต่แซ่บนะครับเนาะ
มา ลาบเหนือโอ้ยลาบเมืองเลย
กับ
เอาใบบักนาวหน่อยใส่มันจังแซ่บ
กับกับบ่าวฝรั่งเศสครับผม
แมน
มีบ่มีดิ
นี่เดี๋ยวไอ้เปียวให้
มาเด้อมากินก้อยกินลาบน้ำกันนะครับผม
หอมๆมาคักแล้วว่ะเออแม่นแม่นไปอยากได้ฮอดพันเลยน่ะ
เราจะโซ่
อืม
โซ่กันซับครับผมแต่ว่าไอ้ไม่ว่านาทีก้อย
หอมคักแซ่บ
อืม
จัดไปครับผม
อืมนี่ครับได้ บ่าวฝรั่งเศสมาสับสู่ซึ่งสิแซ่บครับผมแซ่บอีก
แซ่บบอกเลย เกิดอยากจะกินก้อยซอยจุมาอย่าเด้อมือสั่นว่าที่เฮาเว้ย
<laughs>
เฮามาตุ่มมาโฮมกันเมื่อนี้
มึงจะได้เมื่อบ่มื้อนี้
ในเมื่อมาตุ่มมาโฮมมากิน
มืออื่นมืออื่นก็เมียก็ได้ <laughs>
ก้อยซอยจุทางเมืองเลยนะผม
มืออื่นยังเมียก็ได้
เนื้อสดๆเขาเอ่นว่า งัวจี้
เอาเจ็บเข่าบ่ได้เอามาบ่
เมียน
อืมนะครับ
งัวจี้งัวจี้แซ่บบอกเลยเอ้าให้ทีมงานทุกคน
อืม มัน
มาซิมมากินข้าวเช้าน้ำกันครับผมดูดีมีแห้ง
อืม
มาเด้อกินข้าวดวน
น้ำกัน
อืม
มาเด้อควันเอ้ยกินข้าวแซ่บๆน้ำกัน
ดวนตัวเนาะ เอาฉันที่จะว่าโอ้ซุมนี้คือจะม่วนแห้งกันเนาะ
เอาเยอะ
กล้องอันนี้คือยังเห็นแต่โดนๆน่ะคือบ่เสียบ
โอ้ยดังดีแท้วะ
อืม
ไปเลยไปเลย
อืมผมบ่รู้จักเนาะนั่งอยู่นำกันตั้งโดนมาเป็นนักร้องเลยนี่
ครับ
ชื่อเพลงหยังก่อครับ
ชื่อเพลงกำกาครับผม
กำกา
กำกาพอส่ำนั้นครับผมเอ๋ย
อืม
ภัทรครับผม
อืม
ครับผมแต่งเองครับผมเรียบเรียงโดยอาจารย์อ้นแคนเขียวครับผม
กำ กำกานี่กระดัง
อืม
ครับผม
เด้
ดังเด้ผมเข้าไปฟังอยู่
ดังเด้
ผมบ่รู้จักเนาะนั่งนำกันโดนๆบักคักเลยเมื่อกี้นี่บ่รู้จักว่าเป็นนักร้องครับผมนักร้องดังด้วย
กำกา เออนักร้องนักร้อง
กำกาครับผม
กิน ไม่กินข้าวบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นได้
พิมพ์เข้าไปเลยครับว่า YouTube ครับผม
เรียกคืออำลาเด้อ
กำกา
อืม
เพิ่นสิรู้เอ่อรู้เรื่องเลยว่าเพลงนี้จะม่วนครับผม
เด็กไง
นี่ครับกับ ก้อยซอยจุสูตร เมืองเลยครับทางแต่ว่า
สูตรสูตรไอ้ไม่นี่แหละ
สูตรไอ้ไม้แต่ว่าอยู่เนื้อเป็นเนื้อเมืองเลย
เอาให้ชิมก่อนนี่ เอาเนี่ยแก เอาน้ำพระราชทานมาไหม
<laughs>
อันนี้อันนี้เออเอาเอาขวด
อืม
ลูกสาว
อืม
เฮ้
เอาอยู่ใกล้ๆนี่แหละเอาคนคนละ
เอา
เอา
เอาจะเอาตั้งมานั่งตั้งแบบบ้านเขาก็เยอะดี
ผมชอบ
น่าเสียประมาณสามสิบปีที่แล้วตั้ง
นี่แหละ ก้อยเฮานี่โอ้
นี่ผมฟักเป็นผู้ฟักได้เนาะ
อืม
ว่าซั่นซั่นนึงบ่ได้ยินเลยเนาะ
ตั้งมาซั่น
อืม เพลงได้ก้อย
จักตั้งเลย
ก็สุด
อืม
ที่เก่าฝีมือใหม่
อืม
อืม
หอม
โอ้ไอ้ใหม่ไปเรียน
ก้อยผมเฮ็ดเหนียวเด้
เนาะ
เพราะว่าเราต้อง
เออ
ใส่ถุงถุงคั่นให้มันเหนียวนะ
เดี๋ยวเลยเอาเป็นตัว L เด้อ
ต้องผู้
อืม
เอา L จากท้ายเรามาไป
ฟักเหนียวพร้อมเด้เนาะ
แม่น
แม่น
นะ
ฟักผู้ฟักกับฟักดีครับผม
แม่น
อืม
เอาไปกินเลยชิมเลยชิมเลยเขา
เอาไหม ซิมเลย
เอาไหมเอาไหม
เขามันเคยใหม่ดิ
อืมเอากินจบเจียเลยน้องเอา
อืม
อืม
เนี่ย
อืม
อืม
เพื่อไม่จับเขา
เบิ่งเนี่ยพุ่น
แม่นอยู่ดอกโอ้พี่
อือหือ
อืมเอามึงกินมึงแน่มึงหนาหนองกันน้ำเลย
เป็นหนังจะกินเบิดก่อนน้องเขาบ่
โอ้
กินตับเบิดแล้ว
อืม
เออโอ้โหคุยก่อนคุยก่อนโอ้โห
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืม
สักคำเด้อพี่น้องครับผมฝากทีมงานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองเนี่ย
อืม
ติดตามชมกันหน่อยอาร์ตลันทงกันไม่เด้อครับผม
ได้การครับเข้าไปเบิ้งช่องอาร์ตครับผม เอฟ ซี ทุกคน
ไอ้บ้ากินด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
นี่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 
หนาว
หนาวอยู่ติ
ไอ้เอกเลย
หากินก่อน
ตับเลย
แม่
เอาให้หมดเลย
เอาไหม
แซ่บอีหลี
อืม
นี่ครับมาเบิ้งของแท้
เอาบ่บ่ลำแจ๊บบ่มันจบไปเลยเอานี่
เอา ใจ
เนื้อนี่
อืม
เนื้อวัวแล้วก็
เจ็ดถึงไหน
แจ่วใสของเรา
อืม
อย่าลืม
เนาะ
ผู้ใดก็สร้างเอื้อนผมไปเฮ็ดนี่สูตรนี่
แมน
แซ่บตายขึ้น
อืม
แซ่บเลย
<laughs>
นี่คือแซ่บสำก้อยก้อยเสาเนาะ
อืม
พักเป็นไรคนนี่
อืม
พักขนาด
มาอัน
มาชิมเนี่ยมาชิมเนี่ย
มา มากินก้อยสักก้อนได้ล่ะ
มาอยู่มามามา
อืมเอ๊ะมาไหม
มาจะคำเนี่ยชิมมือคำเนี่ย
จะได้เปิดเพลงกันม่วนๆครับผมเดี๋ยวเด้อเด้อให้
อ้าว
แซ่บไหม
น้องหลาเพิ่นกินก็เอ้าเอาเลยครับอืม
ผมบอก
เออ
อืมตับ
อืม
สุดตัวนั้น
ทำหน่อยโพด
อืม
บ้า
<laughs> จะได้โตๆหน่อย
เออ อืม
<laughs> คำใหญ่ๆเลย
แสดงว่าบ่มักปานใดเขามักจะกลับ
บ่ปกติบ่กินตับ
อืม
อ่า
อืมโอเคโอเค
อืม
เอาทางนี้มันยังครับ
โอ้
อืม
ให้บ่กินกระซังมันกินมันหิวกินแล้วก็เมื่อ
<laughs>
บ้านเฮา
หืม
ไอ้คนใส่กันแล้วเพิ่นอยากเฮ็ด
ปาด
signature คือโรยๆ
อืม
อืม
เออ
โอ้โห
บ่บ้านผมก็ซื้อให้ก็ต้องเอาตับ
งาน
อันนี้บ่
<laughs> แต่แต่แซ่บอีหลีครับผม
กินตั้งแต่ตั้งแต่เก่าอยู่แล้ว
อืม
อ่าเนื้อบางๆสไลด์บางๆครับผม
อืม
อ่า กินกับพกบีครับผม นี่
อืม
สุดยอดครับผม
อืมนี่ครับนักร้องดังเลยนี่
เป็นอะไรที่ละอ่ำลำมากเลย
กำกาเนาะ อันนี้ไอ้ใหม่อะไรเนี่ย
เลยบ่เอากระร่างอ่ะ
เอานั่นกำกานี่ยังกำยังนี่
กาดำ จะได้เข้ากันเนาะกำกา
เออ
นะครับฝากไปติดตามผลงานเพลงของ เอ๋ยภัทรครับผมแล้วก็ชื่อเพลง้กำกาครับผม
โอ
ใส่
พิมพ์เข้าไปเลย
ต้องคุยใส่
รับรองว่าเห็นเพิ่นอยู่ในจอทีวีใหญ่ๆเลยนะครับมันเปิดใส่จอน้อยก็เห็นจอน้อยจอใหญ่ก็เห็นจอใหญ่
ครับผมมักจอดไงครับต้องเสือที่นี่ไงครับ โอ้
<laughs>
เอา
มา
จังหวะกาโทรหาจังหวะกา
สดที่นี่
พอดีเหลืออยู่หน่อยเดียวครับผมแต่ว่ากับผมสิว่าพันตับตรงนี้
ไปหาดู
ใส่ผักว่ะ
อืม
โอ้โห เดี๋ยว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  ครับ
เอา
เป็นจังไดเนาะทางนี้
ผมคุยใส่แบบเต็มเลยนะครับเนี่ย
อยู่ใกล้ลูกสาวผมนะอืมผู้รูปนี่คือดับบอกเด้อสาวไทยบ้านเขาจะพิจจะเข้า
คัก คักขนาด อำลำ
อืม
ที่สุด
อีกทำยังไง
เดี๋ยวครับ บอกยังไงก่อน
อืมเอาโบกใหญ่ๆก่อนบ่หรือเอาคำใหญ่ๆมี
โอ้
อืมโอ้
โบกอยู่เด้
ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาโบกใหญ่ๆเออ
กินก้อยมันต้องมียังไงเนี่ย อืม
น้ำสวรรค์เพิ่นน้ำพระราชทานมา
อืม
บ่เผ็ดอีกว่าเบา
อืมก็เผ็ด
อ่า
ไปคือ
เอา
น้ำตาแตกแล้ว
เอาเอาพวกนี้ก่อนบ่หรือเอาพวกนี้ก่อน
อืม ผมครับผมครับ อืม
โอ้โห กินคำหน่อยโพดโอ้โอ้เมื่อกี้อ่านว่าจะกินคำใหญ่แล้วผู้บ่าวบ่มักเพิ่นก็เลยกินคำหน่อยเมื่อกี้นี้
ทำยังไงทำยังไงเบา
อ่า
นี่ก็ครับ
อืมไงจังแซ่บ อืม
ที่สุด
เออบอกไปเบื่อ
อื้อหือ คักขนาด
ใส่หลายคำเลยข่อยก็ได้
แล้ว
อืม
คักขนาด
ก้อยทั้งแซ่บครับผมอืม อืม ครับครับก้อยทั้งแซ่บ
มีคนปรุงอ่ะ
บ่อยู่พี่บ่อืม
เดี๋ยวผมผมมักคันคนเขาเนื้อนี่มันสิจั่งซี้ ตอนนี้นะ
อืม
ลอยโพด เอา
อืม
ออกซองในบาวอีกแล้วนะ
อืม
โอ้ย
ยอดครับผม
อือหืออืม
แซ่บ อืม
ใบบักกอก
อืม
ก็เด็ดอ่ะ
เอี้ยเหรอพ่อกินเขา
ใบ อืม
ครับครับ
เนี่ยเบายิ้มหน่อย
อืม
เห็น
บ่อิ่ม
ใส่อีกด้วย
นั่น
แล้ว
สมัยพ่อสมัยแม่เฮา มันบ่มีผักนี่ บ่ได้เด้
แม่นมันต้องมีผัก
ผู้เฒ่าเขาเจ้าไล่ไปเก็บผักนั่นแต่เก่าเฮาบ่กิน
บอกเลยว่าก้อยแซ่บอีหลี
เฮาเพิ่งมารู้ว่า
ก้อย
เป็นหยังมันคือแซ่บเนี่ยกินผักกินหยังกับนำ
สูตรเหนียวเนาะ
กินผักมันจะมันจะมีอันดับเนื้อดับอิหยัง
ต้องท้ายป่ะ
แม่น
แม่นครับผม
อืม
ก้อยแซ่บอีหลีก้อย
โอ้ย
ตัวเขาแย่งบ่
เหนียน
ว่าว่าเลย
กินคำใหญ่จังดิอยู่นั่น
นี่นี่นี่ ผักกระแยงหอมหอมอ่ะ
แล้วแต่คนมัก
เนี่ย
แม่น
แต่ผมมาบวกเขา
ผมพักอย่างนี้ผมบอก
เนี่ยผมกินผักกระแยงแล้วนี่
นี่
อันนี้คนมาผักกันยัง
นี่
ถ้าบ่มาผักกันยังก็คือบ่มักเลย
พี่ผักผักกระแยงไอ้ผมมักผักกระแยงผมว่ามัน
โอ้
โอ้ยผมมักนำไผเด้
หอมนะ
นี่เอาไป
มันบ่เข้ากันกับก้อยนะแล้วแต่คนมัก
โอ้ย
บ่ถ้าคนมักกินกับอิหยังก็ได้
เนียน
เชื่อไหม
แม่นล่ะว่าคนมัก
ผักกะแยง
ผมมักผักกระแยงเลย
อืมนี่ครับงามเกิน
งามเด้อซื้อตลาดเนาะ
เนี่ยผักกระแยง
อืม
คำนะวะ
คนมักผักคนมักผักกะแยงกินกับอิหยังก็แซ่บ
เขาเสือต่ำหัว
อีหลี
อืม
ผักกะแยงกินได้กับซุอย่าง
อืม
แต่ว่าถ้าคนมักกินกับอิหยังก็บ่แซ่บมันมันจะเป็นกลิ่นคือผักสะแงะนี่
ผมมา แกงหอยนะออมหอยอ่ะ
อ้อมบักหอยอ้อม
ออมหอย
อืม
อ้อมหอยจูบ
ปลาดุกก็ได้
แมน หอยจูบเนี่ยผักกระแยง
อ้อมบักหอยต้องมีผักต้องมีผักกะแยง
ทีนึง
กับออมกบเด้อเข้ากันขนาด ที่สุดอ่ะ
อืม อ่ะ
ผักกระแยง
โอเคครับ
มักจะใส่ผมบ่เนี่ยเบา
อืม
มักตลอดบ่เคยเปลี่ยนแปลง
ไม่เคยเปลี่ยน
อืม
รักที่สุดเลย โอเคครับ
คันคนมาผักกะแยงคือแบบแกงหน่อไม้ใส่ผักสะแงะ
เดี๋ยวนะครับสุดยอดแล้วครับเมนูมื้อนี้
ผักสะแงะกับ
แซ่บอีหลี
แจ่วแจ่วใส่ที่นึงเขา
กับผักกะแยงนี่คือกินเดียวกัน
ที่เดียวกันเลย
นี่ครับยกโป้คือเก่าครับผม
แจ่วใส่เนาะ
อืม
แจ่วใส่คือแซ่บคือเก่า
แซ่บบ่
ไป
แซ่บคือเก่าขนาด
จัดไปผลงานเพลงเรา
ครับบ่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 เฮาไปไปซากหน่อยแต่ว่ายังยังแซ่บคือเก่าครับผม
อ่าแม่น
ไป
สวัสดีครับสวัสดีครับ